สวัสดีครับช่วงนี้ชมข่าวเย็นชัดทุกประเด็นเติมเต็มทุกข่าวกับผมเทคศิรวิทย์ชัยเกษมครับคุณผู้ชมครับวันนี้ไปจับตาเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 กันหน่อยนะครับที่ต้องบอกว่าตอนนี้ผุดขึ้นมาอย่างกระดอกเห็ดนะฮะตอนนี้มีการแพร่ระบาดกันเองแล้วด้วยในประเทศนะครับ 1-2 รายที่มีรายงานออกมาแล้วนะตอนนี้ขณะที่รัฐมนตรีอนุทินเองนะครับรองนายกด้วยก็บอกเลยนะฮะว่าทำแบบนี้กันได้อย่างไรไร้ซึ่งความรับผิดชอบตำหนิกันหนักเลยนะครับไปชมไฮไลท์กันก่อนครับ คุณผู้ชมครับสถานการณ์เนี่ยเราก็กลัวกันเหลือเกินนะครับว่ามันจะบานปลายไปมากกว่านี้หรือเปล่านะครับเพียงแค่กลุ่มแก๊งเดียวนะครับกลุ่มผู้หญิงที่ไปทำงานในสถานบันเทิงวันจีวันฝั่งท่าขี้เหล็กเมียนมาแล้วก็เดินทางกลับมาในไทยตอนนี้ผลของมันเริ่มกระจายออกเป็นใยแมงมุมนะครับล่าสุดมีรายงานที่ยังไม่ได้ยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับแต่ก็ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่ามีผู้ติดเชื้อนะครับที่น่าจะติดในประเทศเนี่ยเพิ่มอีก1คนก็คือที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับขณะนี้เองทางสาธารณสุขเองนะครับก็เตรียมที่จะมีการตรวจสอบในรายละเอียดกันต่อนะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะแถลงยืนยันความชัดเจนอีกครั้งต่อไปนะครับวันนี้ที่กระทรวงสาธารณสุขครับนายแพทย์โสภณเอี่ยมสิริถาวรผอ.กองโรคติดต่อทั่วไป กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับกล่าวถึงกรณีที่มีรายงานหญิงวัย 51 ปีที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับติดเชื้อโควิด -19 นั้นเป็นเรื่องจริงนะครับโดยเบื้องต้นพบว่าเดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายแล้วก็ไปงานคอนเสิร์ตมาด้วยเหมือนกัน จากนั้นเดินทางด้วยเที่ยวบินเดียวกันกับผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติมนะครับทั้งการประเมินดูว่ามีโอกาสได้รับเชื้อที่ใดระหว่างตั้งแต่อยู่ที่เชียงรายเลยหรือว่าระหว่างเดินทางดังนั้นรายนี้ข้อมูลยังไม่ครบถ้วนอยู่ระหว่างการรวบรวมนะครับเพื่อนำมาชี้แจงกันต่อไป นายแพทย์โสภณยังบอกอีกนะครับว่านอกจากนี้ยังมีเพิ่มอีก2รายติดเชื้อนะครับเดินทางมาจากจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาซึ่งอยู่ในสถานที่กักกันที่ทางจังหวัดเนี่ยจัดเอาไว้ให้ดังนั้นข้อมูลจะมีการเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลานะครับเนื่องจากมีการเดินทางกลับตลอดเวลาเหมือนกันทีนี้เมื่อถามว่าในรายที่สิงห์บุรีที่ว่าเนี่ย51 ปีที่ว่าเนี่ยนะครับรายนี้เนี่ยถือว่าเป็นการติดเชื้อในประเทศแล้วหรือไม่ นายแพทย์โสภณก็บอกว่าได้รับรายงานจากผู้สอบสวนโรคเบื้องต้นนะครับผู้ป่วยรายดังกล่าวเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีการเดินทางออกไปนอกประเทศซึ่งหากข้อมูลนี้เนี่ยเป็นจริงก็จะนับว่าเป็นการติดเชื้อภายในประเทศอย่างไรก็ตามครับย้ำว่าต้องรอการสอบสวนโรคที่ชัดเจนอีกครั้งก็ลุ้นแล้วกันนะฮะว่าอย่าเป็นการติดเชื้อในประเทศเลยขอให้มีแค่คนเดียวก็พอนะฮะสาวประเภท2ที่ติดเพื่อนสาวชาวจังหวัดพะเยานะครับที่เป็นเคสแรก แต่ขณะนี้นะครับคุณหมอก็บอกว่าปัญหาหนึ่งเนี่ยในการสอบสวนโรคก็คือพบผู้ป่วยนะฮะมีการปกปิดข้อมูลครับ ทำให้การสอบสวนโรคเนี่ยมันมีความคลาดเคลื่อนดังนั้นขอย้ำว่าขอให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เนี่ยตามความเป็นจริงคือใครที่ไปมาแล้วเนี่ยแล้วก็ทราบแล้วว่าตัวเองติดเชื้อมาเนี่ยนะฮะขอให้ยืนยันข้อมูลที่เป็นความจริงเขาจะได้ไปตามต่อไงครับว่ามีใครที่จะเสี่ยงสัมผัสต่ออีกบ้างเพื่อให้การป้องกันควบคุมโรคนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับแต่หากไม่ร่วมกันใส่แมสนะฮะแถมยังมีการปกปิดข้อมูลแบบนี้การควบคุมโรคนั้นก็จะยิ่งยากลำบากฟังเสียงคุณหมอหน่อยครับ
เดินทางอยู่บนเที่ยวบินเดียวกันนะครับกับคนที่เดินทางกลับมาจากจังหวัดเชียงรายนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ถือว่ามีประวัติเสี่ยงสัมผัสกับผู้ที่เป็นผู้ติดเชื้อรายก่อนหน้าอยู่ระหว่างการดำเนินการสอบสวนแล้วก็เก็บข้อมูลเพิ่มเติมนะครับรวมทั้งเรื่องของ การประเมินดูว่ามีโอกาสได้รับเชื้อที่ใดตั้งแต่อยู่ที่เชียงรายระหว่างเดินทางนะครับดังนั้น รายนี้เนี่ยข้อมูลยังไม่ครบถ้วนนะครับก็มีการรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อว่าจะได้นำ เรียนต่อไปนะครับเพราะว่าข้อมูลมาเมื่อเช้านะฮะอีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นคนที่เดินทางข้ามมาจากจังหวัดท่าขี้เหล็ก ประเทศเมียนมานะครับซึ่งอยู่ในสถานที่กักกันที่ทางรัฐจัดให้นะครับเป็น local quarantine ซึ่งก็จะมีเพิ่มอีก2รายนะครับซึ่งตรวจพบเชื้อในกรณีนี้ก็เห็นได้ว่าข้อมูลเนี่ยจะมีการเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลาเนื่องจากว่ามีการเดินทางกลับเข้ามานะครับแล้วก็มีการตรวจพบเชื้อเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่อยู่ในสถานที่กักกันโรคนะครับก็เช่นเดียวกันนะฮะผู้ที่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงซึ่งเราอยู่ระหว่างการติดตามค้นหาแล้วก็มีการส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการก็จะมีการพบเชื้อรายใหม่อีกนะครับโดยสรุปก็คือว่าผู้หญิงราย51ปีเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับซึ่งอยู่ระหว่างการสอบสวนหาสาเหตุแล้วก็สถานที่ติด
นี่คือเขาดูแลกันมาอย่างดีนะครับคุณหมอโดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาเฝ้าระวังกันมาอย่างดีตั้งนานตอนนี้แก๊งสาวๆวันจีวันเนี่ยจะมาทำให้การดูแลโควิด -19 ในไทยนั้นพังนะฮะ เรื่องนี้เองนะครับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับเดือดมากเลยแล้วก็บอกถึงเรื่องนี้นะครับว่าคนเหล่านี้เนี่ยรู้ว่าตัวเองป่วยรู้ว่ามีการติดเชื้อมาจากท่าขี้เหล็กกลับเข้ามาเนี่ยกลับไม่ยอมแสดงตน ไม่ไปพบแพทย์แล้วยังมีหน้าไปเที่ยวแพร่เชื้อถือว่าเป็นการไร้ความรับผิดชอบอย่างยิ่งจึงขอความร่วมมือคนอื่นๆนะครับที่เข้าข่ายเสี่ยงติดเชื้อลักษณะเดียวกันขอให้หยุดพฤติกรรมลักลอบเข้าเมืองนะครับโชว์สปิริตแล้วก็เดินทางหยุดการเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆด้วยและก็ถ้ารู้ตัวว่าเป็นเนี่ยขอให้รีบไปตรวจแล้วก็ไปหาหมอฟังเสียงกันหน่อยครับ
ผู้นี้มีหน้าไปเที่ยว นะ ไร้ความรับผิดชอบแล้วก็ยัง ขึ้นรถขึ้นลาอะไรต่างๆอย่างที่บอกกับคนเหล่านี้เนี่ย ทำความสูญเสียให้กับบ้านเมืองอย่างมหาศาลแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วล่ะเราก็ต้อง ตามล้างตามเช็ดอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย
เรื่องของการที่จะเอาจริงเอาจังเรื่องการดำเนินคดีกับบุคคลเหล่านี้นี่เรา
พอบอกจะดำเนินคดีก็มีการบอกว่าเดี๋ยวคนมันก็หลบเข้าไปอีกก็ไม่รู้จะจุด ลงตัวมันอยู่ตรงไหนแต่ก็ว่าในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเราก็คือก็อย่างนี้แหละครับตามเก็บ ไปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เราทำได้เฉพาะเรื่องของการสอบสวนโรคการนำตัวผู้ป่วยมา รับการรักษาพยาบาลการให้ ความเข้าใจความตระหนักกับพี่น้องประชาชน แต่ก็คงต้องขอความร่วมมือไปยัง หน่วยงานความมั่นคงหน่วยงานปกครองว่าต้องช่วยกัน ปิด โอกาสในการลักลอบเดินทางเข้าเมืองให้มากที่สุด
คือทุกวัน
ตอนนี้ก็พี่น้องอสมหรือแม้กระทั่งประชาชนก็ต้องช่วยกันดูแลว่า ต้องถามนะคนแปลกๆอยู่ดีโผล่หน้าเข้ามาเนี่ย มาจากท่าขี้เหล็กหรือเปล่า นะ
ท่านรองครับคือภาพรวม
เพราะว่า
นี่ถึงบอกว่า ปลาเน่าตัวเดียวทำให้ปลาเหม็นหมดทั้งคอกเนี่ยโบราณเขาว่าไว้
คุณอนุทินยังย้ำนะครับว่าขอให้บุคคลกลุ่มเสี่ยงจากท่าขี้เหล็กเนี่ยหากรู้ตัวนะครับขอให้โชว์สปิริตแสดงตัวทั้งหมดจะได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการสอบสวนโรคแต่หากยังลักลอบเข้ามานะครับแล้วก็ทางการต้องไปตามตัวถือว่าเป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรของชาติเยอะมากครับ
สิ้นเปลืองทรัพยากรของชาติเยอะมากแต่ว่าเอาละมันเกิดขึ้นแล้วก็ ตอนนี้ไม่มีอะไรดีไปกว่ารีบเข้ามาบอกนะครับ มาแสดงตน แล้วก็บอกว่าตัวเองสัมผัสอะไรใครกับใครมาบ้าง แล้วก็อย่าไปกังวลมัน เราไม่ได้ตั้งใจที่จะไปดำเนินคดีหรือว่าอะไรทั้งสิ้นยิ่งเข้ามาแสดงตนก็ยิ่งถือว่ามาทำประโยชน์มาทำคุณงามความดีแล้วเราก็ต้องช่วยเหลือ ทุกประการทุกอย่างเต็มที่เราไม่เอาพวกเขาไปดำเนินคดีไปเข้าคุกหรอก
ตอนนี้เราต้อง
ใช่ไหม ไป
คุณอนุทินทิ้งท้ายนะครับว่าขณะนี้คงไม่ต้องถึงขั้นปิดชายแดนเพราะว่าประเทศไทยยังมีความสามารถในการป้องกันควบคุมไม่ให้เกิดการแพร่เชื้อในวงกว้างนะครับแล้วก็ขอชื่นชมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกท่านที่ทำงานกันอย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับก็น่าเห็นใจแล้วก็เหนื่อยใจแทนทางคุณหมอจริงๆนะครับที่ต้องคอยเฝ้าระวังดูแลเรื่องนี้อีกระลอกหนึ่งนะครับขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับทางกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับบอกเลยนะฮะตอนนี้ประกาศแล้วใครนะครับที่ขึ้นบินนะฮะในเที่ยวบิน SL 533 ของไทยไลออนแอร์นะฮะในวันที่ 29 พฤศจิกายนเวลา 10:40 น.ให้ไปรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่สธ.ด่วนนะครับเรื่องนี้ผอ.กองโรคติดต่อทั่วไปเนี่ยท่านก็บอกนะฮะว่าใครที่อยู่ในเที่ยวบินนี้นะครับต้องมีรีบมารายงานตัวเพราะว่าหนึ่งในนั้นนะครับมีผู้หญิงวัย 36 ปีติดเชื้อแล้วก็อยู่ที่ราชบุรีก็คือเคสนี้น่าจะจำกันได้เนื่องจากพบว่ามีการเดินทางครับด้วยสายการบินไทยไลออนแอร์เที่ยวบินที่ SL 533 วันที่ 29 พฤศจิกายนเวลา 10 โมงเช้านะครับ 10:40 น.จากเชียงรายมาที่ท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพขอให้ผู้ที่ร่วมเดินทางดังกล่าวนะฮะในเที่ยวบินนี้ไปรายงานตัวกับสาธารณสุขตามจังหวัดที่มีภูมิลำเนาอยู่ทีนี้ดูไทม์ไลน์นี้จะชัดนะครับหญิงวัย 36 ปีราชบุรีที่ติดโควิดไปก่อนหน้านี้เขาไปไหนมาบ้างนะครับคุณผู้ชมฮะ คือรายนี้นะครับ อยู่ที่จังหวัดราชบุรีมีประวัติทำงานที่สถานบันเทิงที่ประเทศเมียนมาช่วงวันที่ 3 ถึง 28 พฤศจิกายนเนี่ยคือไปทำงานที่เมียนมาต่อมาเนี่ยคือสังเกตเห็นก็คือเห็นจากข่าวแล้วฮะว่าเพื่อนตัวเองเนี่ยป่วยตัวเองก็เริ่มมีอาการละก็เลยไปซื้อยามากินเองนะฮะพอวันที่ 26 ปุ๊บนะครับก็เลยเดินทางกินยาก่อนวันที่ 26 แล้วก็ต่อมานะครับวันที่ 29 พฤศจิกายนฮะเดินทางกลับไทยโดยมีคนเมียนมาเป็นผู้นำทางแล้วก็ไปที่สนามบินเชียงรายด้วยรถของเพื่อนพร้อมกับแฟนของเพื่อนทั้งคู่ไม่สวมหน้ากากอนามัยด้วยจากนั้นครับนั่งเครื่องบินจากจังหวัดเชียงรายนะฮะเข้ากรุงเทพโดยสายการบินไทยไลออนแอร์เที่ยวบินที่ SL 533 นะครับเวลา 10:40 ถึงดอนเมืองตรงเวลาตอนเที่ยงตรงนะฮะแล้วก็ใช้บริการนะครับเป็น แท็กซี่จากดอนเมืองนะครับไปที่ขนส่งหมอชิดแล้วก็ใช้บริการรถตู้นะฮะไปลงที่บิ๊กซีราชบุรีแล้วก็ใช้บริการรถจักรยานยนต์รับจ้างหน้าบิ๊กซีราชบุรีไปตรวจรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งและวันที่1 ธันวาคมนะครับเพื่อนที่ไปร่วมงานเลี้ยงด้วยกันเนี่ยก็ตรวจพบเชื้อถูกส่งต่อไปยังโรงพยาบาลราชบุรีด้วยและวันที่2 ธันวาคมที่ผ่านมาผลการตรวจก็ยืนยันนะครับว่าติดเชื้อโควิด -19 นะครับ คือเธอเนี่ยนะฮะอยู่ในพื้นที่ชุมชนประมาณ1วันดังนั้นก็มีโอกาสที่จะพบผู้สัมผัสในชุมชนด้วยอย่างที่บอกครับที่รองนายกและก็รัฐมนตรีสาธารณสุขบอกว่าตอนนี้เนี่ยต้องตามล้างตามเก็บกันอยู่ให้ได้มากที่สุด ขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับดูที่สภากันหน่อยนะฮะเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญที่ตอนนี้ก็ต้องคุมเข้มนะครับหวั่นว่าการแพร่ระบาดนั้นมันจะเข้าไปสู่สภาเรื่องนี้นะครับได้รับการเปิดเผยนะครับจากทางด้านนายแพทย์สุภกิจอัตโถปกรณ์นะครับท่านก็เป็นที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรแถลงนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนมีความเป็นห่วงต่อมาตรการการคุมเชื้อโควิดของรัฐสภานะครับซึ่งมาตรการที่ผ่านมาเนี่ยถือว่ารัดกุม แต่เอาละจริงๆระยะหลังที่ผ่านมานะครับมีการปฏิบัติที่หละหลวมทำให้ต้องกำหนดมาตรการใหม่อีกครั้งโดยต้องติดตามสถานการณ์ 14 วันนับจากนี้นะครับอาคารรัฐสภาเองเนี่ยมีทางเข้าทางออกหลายทางแต่ว่าสำหรับทางเข้าหลักเนี่ยจะมีเครื่องสแกนและก็วัดอุณหภูมิและก็ย้ำให้ทุกคนเนี่ยต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าส่วนกรณีของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับยังคงยืนยันให้สสเนี่ยยังต้องนั่งเว้นระยะห่างในการประชุมตามเดิมโดยทุกคนยังต้องสวมหน้ากากตลอดเวลายกเว้นสสที่ทำหน้าที่อภิปรายที่น่าเป็นห่วงก็คือห้องประชุมคณะกรรมาธิการฮะช่วงหลังเนี่ยกมธ.ก็เรียกประชุมย่อยกันเยอะแล้วก็ปรากฏภาพการนั่งในห้องประชุมเล็กๆเนี่ยมันแออัดกันคือทางด้านคุณหมอเองเนี่ยก็บอกว่าเอาจริงๆเนี่ยจะรักษาระยะห่างเนี่ยเป็นไปได้ไม่ได้เป็นไปได้ยากมากๆแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปนะครับก็เลยขอให้สวมหน้ากากตลอดการประชุมดีกว่าเนี่ยอย่างภาพกรณีที่เมื่อวานนี้ที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้มีการสวมหน้ากากอนามัยกัน 100% นะครับสำหรับข้าราชการครับที่อยู่ทำงานประจำก็คืออนุโลมนะครับไม่สวมหน้ากากอนามัยเฉพาะเวลานั่งทำงานในโซนในห้องของตัวเองแต่ถ้าเคลื่อนย้ายหน่วยงานเดินออกไปตรงอื่นปุ๊บเนี่ยต้องใส่หน้ากากอนามัยนอกจากนั้นนะครับภายในห้องแถลงข่าวขอความร่วมมือให้สวมหน้ากากด้วยนะครับเพราะว่าไม่มีทางทราบเลยว่าคนที่จะมาแถลงข่าวเนี่ยไปไหนมาแล้วบ้างสัมผัสกับผู้มีความเสี่ยงไหมและคนแถลงข่าวเป็นใครดังนั้นต้องใส่หน้ากากอนามัยยกเว้นตอนที่คนที่ทำหน้าที่แถลงข่าวก็ให้ถอดออกได้แถลงข่าวก็อยู่ในห้องได้ไม่เกิน10คนนะครับอันนี้คือความเคลื่อนไหวนะฮะที่เกิดขึ้นที่สภานะครับขณะเดียวกันเองนะครับคุณผู้ชมฮะทางนายกรัฐมนตรีเองนะครับพูดถึงเรื่องของโควิดวันนี้นะครับก็มีการเป็นประธานในพิธีที่มอบเงินช่วยเหลือให้แก่เจ้าหน้าที่นะครับที่ปฏิบัติงานกันมาเป็นอย่างดีก่อนหน้านี้นะฮะซึ่งได้รับผลกระทบและก็เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19 จำนวน 13 ราย วงเงิน 670,000 บาทผ่านบัญชีสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อบริจาคสนับสนุนการแก้ไขปัญหาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นายกก็เป็นประธานในพิธีไปแล้วก็พูดช่วงหนึ่งนะฮะว่าในเรื่องของสถานการณ์โควิดกรณีที่ผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยซึ่งสถานการณ์การแพร่ระบาดนั้นได้รับการดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็ดีขึ้นตามลำดับไปฟังเสียงนายกกันครับ ก็เป็นความเคลื่อนไหวของนายกที่ทำเนียบวันนี้นะครับอาจจบเรื่องของโควิด -19 ครับคุณผู้ชมฮะพรุ่งนี้มะรืนนี้แล้วก็วันจันทร์เป็นวันหยุดยาวด้วยนะครับใครหลายคนที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำกันหน่อยนะครับวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ครับโรงแรมโซฟิเทลกระบี่โพคีธารากอล์ฟแอนด์สปารีสอร์ทนะครับชวนท่านบินลัดฟ้าเที่ยวทะเลกระบี่ลุ้นชมฉลามวาฬอย่างใกล้ชิดนะครับที่ท่านเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในผู้ที่โชคดีร่วมสร้างความทรงจำสุดแสนประทับใจจากการเดินทางในครั้งนี้นะครับวันนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษมาแนะนำนะครับราคาห้องพักซูพีเรียครับ 2,340 บาทต่อห้องต่อคืนนะครับรวมอาหารเช้าด้วยสำหรับ 2 ท่านนอกจากนี้หากจอง 2 คืนขึ้นไปนะครับรับฟรีทริปทัวร์พาท่านตามหาความประทับใจกับฉลามวาฬสำหรับ 2 ท่านต่อห้องนะครับมูลค่า 4,000 บาทนำทริปโดยกัปตันผู้เชี่ยวชาญและก็ทีมนันทนาการตลอดการเดินทางครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาดูสถานการณ์น้ำท่วมในภาคใต้กันครับ คุณผู้ชมครับมาดูสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้กันหน่อยนะครับเจาะไปก่อนเลยที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับถือว่าเป็นจุดที่น่าจะหนักที่สุดแล้วนะครับแม้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันนั้นสถานการณ์น้ำเนี่ยจะเริ่มลดลงแล้วก็คลี่คลายบ้างในบางจุดนะครับแต่ก็ยังคงมีจุดอื่นๆเนี่ยที่ต้องเฝ้าระวังกันอยู่ซึ่งทางผู้ว่าเองก็คาดการณ์นะครับว่าถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกลงมาอีกเนี่ยประมาณสัก 3-4 วันเนี่ยนะฮะก็สถานการณ์ก็น่าจะดีขึ้นมากกว่านี้นะครับอย่างเมื่อเช้าวันนี้เนี่ยที่บริเวณด้านหน้า โรงพยาบาลมหาราชน้ำก็เริ่มลงแล้วแล้วก็มีการเอากระสอบทรายออกแล้วเคลียร์พื้นที่เปิดทางกันแต่ว่าหลายพื้นที่ก็อย่างที่เห็นฮะน้ำท่วมขังกันอยู่นะครับการจราจรก็เป็นไปด้วยความยากลำบากทางด้านนายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเปิดเผยว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานถุงยังชีพจำนวน 10,000 ชุดผ่านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ซึ่งวันนี้เองนะครับจังหวัดก็ได้มีการจัดพิธีมอบให้กับผู้ประสบภัยที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 19 อำเภอทุ่งสงเป็นจุดแรกไปแล้วนะครับอีกทั้งได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาผ่านมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายยามยากสภากาชาดไทยจำนวน 5,000 ชุดและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาจำนวน 800 ชุด สำหรับพื้นที่ประสบภัยมีทั้งหมด 23 อำเภอนะครับมีผู้ประสบภัย 184,000 ครัวเรือนประชากร 525,000 คนลักษณะที่ประสบภัยก็มีทั้ง 4 รูปแบบเลยนะครับน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันน้ำท่วมขังและดินโคลนถล่มผู้ว่าเองนะครับก็บอกว่าขณะนี้ในพื้นที่ตัวเมืองนครศรีธรรมราชมีจุดอพยพผู้ประสบภัยทั้งหมด 10 จุดนะครับมีผู้อพยพเกือบ 2,000 คนระดับน้ำก็ลดลงประมาณ 10 ถึง 15 เซนติเมตรขณะที่ในพื้นที่อำเภอทุ่งสงนะครับที่ทุกคนเป็นห่วงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับก็สั่งการให้ดูแลความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ทุ่งสงเป็นพิเศษด้วยโดยเฉพาะถุงยังชีพนะครับพร้อมจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชน ขณะเดียวกันนะครับมีคลิปหนึ่งนะฮะมีผู้ใช้ Twitter ได้มีการแชร์ออกมาคุณผู้ชมลองดูฮะที่เห็นเนี่ยคือเป็นรถทัวร์กำลังขับฝ่าน้ำที่มันท่วมไปแล้วก็รถทัวร์เนี่ยเวลามี2ชั้นชั้นล่างเนี่ยมันจะเตี้ยหน่อยคือชั้นล่างเนี่ยดำน้ำไปแล้วฮะหลายคนก็แซวบอกว่านี่ไม่ใช่รถทัวร์แล้วนี่คือเรือดำน้ำคือน้ำมาขึ้นมาถึงที่กระจกครับคุณผู้ชมฮะความยาวประมาณ51วินาทีมีผู้รับชมคลิปนี้ไปแล้วนะครับมากกว่า 2,700 ครั้งแล้วก็มีรายงานที่น่าเศร้าด้วยนะครับพบว่ามีเด็กชายคนหนึ่งนะครับวัย4 ขวบ คือไปปลดทุกข์ที่บ้านของตัวเองนี่แหละบ้านสูงนะฮะแต่ปรากฏว่าจังหวะที่ปลดทุกข์อยู่เนี่ยพลัดตกลงมาจากบ้านนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตแสดงความเสียใจด้วยนะครับไปดูจังหวัดอื่นๆกันบ้างนะครับที่สุราษฎร์ธานีครับน้ำตอนบนของอำเภอกาญจนดิษฐ์เริ่มคลี่คลายแล้วนะครับแต่ว่าน้ำก็ไหลลงทะเลอ่าวไทยทำให้ประชาชนในตำบลท่าทองตำบลตะเคียนทองก็ต้องรับน้ำท่วมเป็นไม้ต่อไปนะครับ ขณะที่ปริมาณน้ำบนถนนสายสุราษฎร์นครศรีธรรมราชระดับน้ำก็ลดลงบ้างแล้วแต่ก็ยังท่วมขังผิวจราจรอยู่เล็กน้อยนะครับรถเล็กก็ยังต้องสัญจรด้วยความระมัดระวังนะครับไปต่อที่สงขลานะครับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ติดริมทะเลสาบทั้งสองฝั่งใน5อำเภอครับมีควนเนียงระโนดกระแสสินสทิงพระและสิงหนครก็ต้องเผชิญกับน้ำหนุนเข้าท่วมมาอีกนะครับขณะที่หน่วยงานต่างๆก็เร่งไปให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยทั้งย้ายรถจักรยานยนต์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าหนีน้ำนะครับอันนี้คือบรรยากาศภาพรวมที่เกิดขึ้นนะฮะสถานการณ์ปัจจุบันน้ำท่วมที่ภาคใต้นะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูข่าวเย็นช่วงสุดท้ายครับ คุณผู้ชมครับดูเรื่องของการแต่งชุดไปรเวทไปโรงเรียนกันหน่อยของนักเรียนนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางด้านกลุ่มนักเรียนเลวแล้วก็ภาคีนักเรียน KKC ก็ออกมาเชิญชวนว่าให้แต่งชุดไปรเวทไปโรงเรียนกันแล้วก็ก่อนหน้านี้เองเนี่ยวันที่เริ่มแต่งกันใหม่ๆนะฮะโรงเรียนหอวังก็ออกประกาศแล้วว่าใจความก็คือว่าถ้าจะแต่งชุดไปรเวทก็ให้ไปเรียนที่อื่นปรากฏว่าล่าสุดนะฮะโรงเรียนเทพศิรินทร์ครับออกประกาศเหมือนกันเอาด้วยนะฮะยกโมเดลคล้ายๆกันกับของหอวังเลยนะครับคือในข้อ 5 แล้วก็ข้อ 6 ที่ระบุนะใจความก็คือว่าถ้าเกิดว่าพบนะครับนักเรียนที่แต่งไปรเวทมา1เนี่ยให้ครูนะครับนำนักเรียนไปที่ห้องกิจการนักเรียนเพื่อรับฟังคำชี้แจงแล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็แจ้งผู้ปกครองมารับทราบเพื่อร่วมหาแนวทางแล้วก็ในกรณีที่ไม่สามารถที่จะปฏิบัติตามระเบียบที่ว่าได้นะครับก็ให้ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนเนี่ยเซ็นชื่อทราบไว้และหลังจากนั้นโรงเรียนก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะมาดูแลเรื่องของการศึกษาให้กับนักเรียนจนจบหลักสูตรก็หมายความว่าถ้าจะแต่งไปรเวทมาที่เทพศิรินทร์ก็คือไปเรียนที่อื่นนั่นเองทั้งหมดนี้คือข่าวเย็นชัดทุกประเด็นเติมเต็มทุกข่าวนะครับรายการต่อไปชม Global Connect ช่วงนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ